สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ ที เอ็น โฟร์ Family เย้
วันนี้ วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะคะ สปาเกตตี้ที่สุกแล้ว เบคอน ชีส เนยค่ะ
หรือจะใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ เกลือค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะและสุดท้ายก็คือนมค่ะ
เริ่มทำกันเลยค่ะ
เริ่มทำกันเลยค่ะ
อันดับแรกเรามาเริ่มผัดเบคอนให้กรอบๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เบคอนของเราเริ่มกรอบแล้วนะคะ เรามาใส่หอมหัวใหญ่กันค่ะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้เข้ากับเบคอนเลยนะคะ พอหอมหัวใหญ่สุกแล้วเติมนมลงไปได้เลยค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ชีสค่ะ ถ้าเรามีชีสเส้นเราก็ใส่แบบเส้นค่ะ มีแผ่นก็ใส่แบบแผ่นก็ได้ค่ะ ใส่เนยค่ะ คนๆทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวให้น้ำข้นนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เปิดไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่เส้นสปาเกตตี้ค่ะ คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด ซับสไครบ์
และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
น้ำทับครับบ๊ายบายไหมลูก เอาเก่งมากครับอ่าโอ้โหปากนาราเลอะเลยค่ะ น้ำทับ
ปากผมก็เลอะเหมือนกัน